สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูชมพู่นะคะ เด็กๆสังเกตดูสิคะวันนี้รอบตัวคุณครูอากาศดีมากๆเลยใช่ไหมคะ คุณครูชมพู่ก็เลยมีคำถามมาถามเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆช่วยกันคิดหน่อยนะ ข้อที่หนึ่งค่ะ สิ่งที่บอกเหตุว่าดีหรือร้าย เก็บคำตอบไว้ก่อนนะคะ ข้อที่สองใส่ไม้เอกคือสิ่งที่อยู่ต่ำกว่า ข้อที่สามใส่ไม้โทคือการทำความสะอาด อะไรนะ คำตอบก็คือลออางอลาง ใส่ไม้เอกลงไปก็อ่านว่าล่าง และสุดท้ายก็คือล้างนะคะ อ่านอีกรอบนะคะล้างล่างล้างเก่งมากค่ะ วันนี้คุณครูชมพู่จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปที่ห้องเรียนภาษาไทยกันเลยนะคะ ไปกันเลย เย่กลับมาสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยของเรานะคะ วันนี้คุณครูชมพู่จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องของการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนการผันวรรณยุกต์อักษรสูงและก็อักษรกลางไปแล้วนะคะ ครั้งนี้จะเป็นวรรณยุกต์อักษรต่ำนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาเรียนรู้กันเลยนะคะ มาทบทวนกันก่อนนะคะ อักษรสามหมู่ อักษรกลางไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งอักษรสูง ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน อักษรต่ำจะมีสองอย่างนะคะ มีต่ำเดี่ยวกับต่ำคู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า อักษรต่ำเดี่ยวมีสิบตัวนะคะ ดังนี้งองู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬานะคะ เด็กๆจำง่ายๆว่า งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกนะคะ เด็กๆมาดูอักษรต่ำคู่กันนะคะ มีทั้งหมด สิบสี่ ตัวด้วยกันนะคะ ดังนี้ได้แก่ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ทอมนโท ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา หอนกฮูกนะคะ วิธีการจำง่ายๆ พ่อขาฟันทองซื้อช้าง ห่อนะคะ แล้วก็จะมีตัวอักษรอื่นๆซ่อนอยู่ก็จะครบ สิบสี่ ตัวดังนี้เลยนะคะ เรามาทบทวนวรรณยุกต์นะคะ มีทั้งหมด สี่ รูป ห้า เสียงนะคะ เป็นเสียงสูงต่ำของคำในภาษาไทย รูปก็จะมีเอ่อเสียงก็จะมีทั้งหมด ห้า เสียงนะคะ สามัญเอกโทตรีจัตวานะคะ ส่วนรูปก็จะเป็นรูปเอก รูปโท รูปตรี รูปจัตวา เรามาผันวรรณยุกต์อักษรต่ำนะคะ จะผันได้แค่สามเสียงนะคะ นั่นก็คือเสียงสามัญ เสียงโท แล้วก็เสียงตรีนะคะ เสียงสามัญไม่มีรูปก็จะเป็นเสียงสามัญ รูปเอกจะผันได้เป็นเสียงโท รูปโทจะผันเป็นเสียงตรีนะคะ รูปกับเสียงจะไม่ตรงกันนะคะ รูปเอกรูปโทนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเป็นยังไง ตัวอย่างนะคะ คา ค่า ขา สามัญตรงกันนะคะ เป็นรูปเอ่อไม่มีรูปเป็นเสียงสามัญ ส่วนเสียงโทแต่เป็นรูปเอกนะคะ อันนี้รูปโทแต่เป็นเสียงตรีนะคะ เพราะฉะนั้นรูปกับเสียงนะคะ จะไม่ตรงกันในส่วนของวรรณยุกต์ของอักษรต่ำนะคะ เรามาผันทีละตัวนะคะ เด็กๆ งอ องอ งอ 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 พอ อ พอ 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 ซอ อือ ซือ ซือ ซื่อ ซื้อ นอ อี นี นี นี่ นี้ มอ แอ แม แม่ แม่ แม้ วอ โอ โว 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 ลอ ไอ ไล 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 ยอ อายอ ยาย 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 คอ อางอ คาง คาง ข้าง ขาง ชอ อัวยอ ช่วย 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 รอ อนอ รอน รอน ร่อน ร้อน นอ องอ นอง นอง น่อง น้อง ทอ องอ ทอง ทอง ท่อง ท้อง อักษรต่ำถ้าเป็นสระเสียงสั้นนะคะ อย่างเช่นคออะคะ คือคำลงท้ายที่ผู้หญิงใช้ตอบจากคำถาม หรือแสดงความสงสัยเพื่อแสดงความสุภาพนะคะ จะผ่านได้ดังนี้นะคะ ค่ะ คะ คะ นะคะ ก็จะรูปกับเสียงก็จะไม่ตรงกันนะคะ เรามาใช้นิ้วมือของเรานะคะ ผันวรรณยุกต์อักษรต่ำกันนะคะ เหมือนเดิมเลย นิ้วโป้งเป็นเสียงสามัญเอกโทตรีจัตวานะคะ เป็นเสียงของเราทั้งห้าเสียงนะคะ แต่ว่ามีสี่รูป อักษรต่ำก็จะผันได้สามเสียงนะคะ เด็กๆ มีเสียงสามัญ เสียงโทนะคะ เสียงโท เสียงโทจะเป็นรูปเอก แล้วก็เสียงตรีนะคะ เสียงตรีจะเป็นรูปโท ซึ่งรูปกับเสียงไม่ตรงกันนะคะ เด็กๆต้องระวังไว้ให้ดีนะ เรามาดูคำนี้กันนะคะคำว่าอะไรคะฟออาฟาฟาไม่โทฟ้ามาผันหาคำว่าฟ้ากันนะคะฟ้า ฟ้า ฟ้านะคะอยู่ตรงนี้นะคะรูปโทเสียงตรีเก่งมากค่ะ ต่อมาค่ะคออูคูคูไม่เอกคู่ คู คู่ คูคำว่าคู่เป็นรูปเอกเสียงโทนะคะ รออัวยอรวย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 นะคะก็จะเป็นเสียงสามัญไม่มีรูปนะคะอันนี้ก็จะตรงกันเนาะ ต่อมาเด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้าสามสิบเก้านะคะตารางที่สามตารางสุดท้ายแล้วนะคะให้เด็กๆผันวรรณยุกต์อักษรสูงนะคะตัวอย่างทอเอาเทาเทาเท่าเท้านะคะเรามาดูคำนี้กันยออามอยามยาม ยามยามนะคะก็ผันได้สามเสียงนี้นะคะคำว่าโมกับรอเด็กๆลองผันแล้วก็เขียนคำตอบให้คุณครูดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำนะคะก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากนะคะเด็กๆใช้นิ้วมือช่วยได้นะคะแล้วก็ระวังรูปกับเสียงที่ไม่ตรงกันด้วยนะคะ อักษรต่ำจะมีเสียงสามัญเสียงโทที่เป็นรูปเอกแล้วก็เสียงตรีที่เป็นรูปโทนะคะเด็กๆก็หมั่นฝึกอ่านฝึกเขียนบ่อยๆก็จะทำให้เด็กๆเขียนแล้วก็ผันวรรณยุกต์ได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูชมพู่บ๊ายบายแล้วนะคะ